สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมาสอนตัดผม ทรงทวิกกี้นะครับทุยกลางนะ ได้รับเกียรติจากลูกค้ามาจากที่ไหนครับ
จากบางแคค่ะ
จากบางแค
จ้ะ
ไม่แคร์ใครบางคน
แคร์ทุกคนเลย
เอาแคร์ทุกคนอีก
<laughs>
ตรงอยู่ภาคไหนเนี่ย
ฮะ แคร์ทุกคนเลย
แคร์ทุกคนนะ
อ่า
ตอนนี้ลูกค้าบอกว่าเป้าหมายฉันอยากจะปล่อยยาวแล้วรวบอ่ะซึ่ง มันง่ายไป ช่างใหญ่เห็นก็รกเหลือเกิน แนะนำว่าตัดทรงทวิกกี้ไปเลยนะครับจะดูแลง่าย นะครับถามว่าสมควรดัดไหม นะครับสภาพผมแบบนี้นะ ก็ถ้าอยากสวยนะครับต้องดัดนะ ถ้าไม่ดัด ไม่ทำสีก็จะเป็นสภาพเนี้ย ก็คือผมก็จะขาวเป็นตามวัยนะ เดี๋ยวช่างใหญ่จะตัด advance ให้ดูเลยนะครับว่าจะตัดยังไงให้มันเร็วขึ้น ให้มันไวนะ ดูเลย
ใส่
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้
จ้ะ นะ
เดี๋ยวจัดให้
เอาให้สวยกว่าตัวจริงนะ
ได้ จะให้สวยกี่เดือน3 เดือนนะ ตัด
แล้วแต่ช่างเลย
โอเค ตัดเลย ตัดขึ้นมาประมาณนี้ เลยคิ้วขึ้นมาสัก เส้นหนึ่ง ยกครับ ตัด หมุนตัดไปเลย ตัดไปเลย หมุนตัดนะครับจากขวามาซ้ายนะ
แต่ไม่ต้องสั้นจนเกินนะคะ
ครับ ตัวสั้นแล้ว
กลัวสั้น <laughs> อย่าเดี๋ยวหน้าเด๋อ
ยกขึ้นไปเลยนะบน ยกขึ้นแล้วตัด ด้านข้างเนี่ย ด้านข้างผมจะเปิดหูขึ้นแล้วนะลูกค้า
ค่ะ
เดี๋ยวจะคว้านไปเลย
ไม่รู้ที่ลองดูว่าไหนรับหน้าป้าล่ะ
โอเค
อ่า
เราจะตัดไปก่อนแล้วทำทีหลังแล้วกัน
<laughs>
ยกขึ้นมาเลยตัด ไปเรื่อยๆ
อันนี้ตัดง่ายกว่าใช่ไหม
อะไรนะครับ
ก็ตัดง่ายกว่าตะกี้ใช่ไหม
มันก็ง่ายทุกหัวเลย ตัดไปเลย
อืม
ยกขึ้นแล้วตัด ข้างหลังยกขึ้นเลย90องศาตัดซิกแซก ซิกแซก ซิกแซก ก้มลง ตัดใส่ก็ไม่ต้องยาวมากก็ตัดประมาณนี้ ตัดไปเลยนิดเดียว ตัดไปถึงอะไร หวีลงมาเลย กลางใบหูตัดไปเลย ด้านข้างนะครับ จะหวีลงมาเลย ตัดประมาณสักกลางใบหูลงมา จะได้ไม่ต้องสั้นมาก ยกขึ้นตัดซิกแซกนิดนึง มันดูเป็นหนาไป ยกขึ้น ดึงมาด้านข้าง หวีลงมาเลย โน้มมาข้างหน้าเลย ตัดพอดีคิ้วเลย หวีคิ้ว คีบมาก็ได้ คีบมาแล้วตัด มันหนาใช่ไหม มีผมสีสี
<laughs>
แล้วก็กรีด ด้วย half scissor back scissor เข้าไป back scissor กรีด ตัด ชก ผู้หญิงก็ต้องมีรากไซนะ เพื่อให้มันคอเคลียร์ให้มันเป็นผู้หญิงหน่อยไม่งั้น มันจะดูกระด้างไปแข็งไป
อืม
ความยาวข้างๆประมาณนี้ครับ พอดีไหม
ค่ะได้ได้ค่ะ
ดีกว่านี้มันปล่อยกระเซาะกระเซิงอย่างนี้ ค่อยๆตรงนี้ ดีลงมาเลย ตำแหน่งไม่ได้จังหวะไม่ได้ก็จะพึ่งใจเย็นคีบมาเลย เอาซีเซต ด้านหลัง หวีมาข้างหน้าเนี่ยตัดเลย ก็อากาว่าประมาณกลางใบหู หวีมันเลย เก็บอะไร เก็บปลายออก แล้วก็สไลด์ ด้วย half scissor หวีลงมาเลย ชั้นที่สอง หวีลงมาหาหางคิ้วเลยตัดเลย วัดจรดูซ้ายขวาเท่ากันไหม เมื่อจรเท่ากันแล้ว ทำอะไรสไลด์บางเลย ห้าม scissor ไป ทำทีละชั้น stroke cut ไป ข้างหลัง stroke cut ก้มมาลง stroke cut มันหนาอยู่ หนาอยู่ก็ตัดซิกแซก ไม่รู้ว่าหนาหรือดำไม่รู้ยกขึ้นมาเห็นมันเข้มๆ มันมีทั้งสีผมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มันมีทั้งความหนาของผม ผมย้อน เอาหวีดันขึ้นแล้วตัดออกนะ ลดความย้อนของมันไป สไลด์ สไลด์สไลด์ แล้วก็อะไรแล้วก็ตัด ฝั่งเนี้ยมันบิดตัว บิดตัวก็ตัดออกให้มันสั้นลงไปนิดนึง มันชอบบวมมันชอบบาน วันนี้ผมเจอแต่อยากโศกทั้งวันเลย
อืม
ไม่มีผมง่ายนะมีผมยาก ผมอยากโศก ต้องแก้ไปแต่ละหัว แก้ไข ยกผมขึ้นตัด ตัด ยกขึ้น ตัด ตัด เช็คครั้งหนึ่ง ใช้ทอย บีบโกยมา บีให้มันเข้ารูปเข้าทรงไว้ก่อนดูทรง ว่าลูกค้าถ้าไม่ใดถ้าไม่เข้าร้านเสริมสวย จะมีชีวิตอยู่ยังไง
ส่วนมากจะไม่เข้าหรอกไม่ชอบอ่ะ
ครับ ครับ เหมาะมากทรงนี้
หวีเสยเสยเลย
ครับ ถ้า ใช้กรรไกรด้ามเดียวไม่ได้ก็แนะนำให้ใช้ฟันปลารัวเลย จุดที่อะไรจุดที่มันหนา หาทึบ ยกคือค้ำขึ้นมา สไลด์ขึ้นมา ระวังหนีบหูลูกค้านะ หนีบหูนะครับตัดฟรีนะไม่ต้องเก็บตังค์ลูกค้านะ
เดี๋ยวให้ไปทำใหม่
เอาสักหน่อยไหม
ไม่เอา
เอาตัดหูมาสักข้างไหม สไลด์ออก น้ำไฟมันตามคิ้ว คอดู หลังไว้หูมันหนาใช่ไหมมันหนาทึบ ดิฟคัตติ้งออก นะท้ายทอยพวกเนี้ย ถ้ามันหนาก็สไลด์สไลด์ สับออกสับออกนะ ดันขึ้นตัด ข้อมือครับ หนาเหลือเกิน สับออกนะมันหนา สไลด์บาง ความยาวลากสายยังไม่ได้ข้อยุตินะ ต้องรอถามความสมัครใจกับลูกค้าก่อนว่า พร้อมไหมที่จะเอาความยาวประมาณนี้นะ กีสไลด์ออก ดิบดิบดิบ หลังไม่หูเนี่ยดิบดิบ ดิบดิบดิบ ตรงนี้จอน ค่อยๆทำนะมันหนาใช่ไหมเนี่ย back scissor ก็ได้ ตรงไหนมันทึบมันเข้มมันหนา ซ้ายเลย ใครถนัดอะไรก็ซ้ายสไลด์ไปเถอะ อย่างเช่น ช่างกุ้ง มหาชัยเขาจะอะไร ถนัดใช้ฟันปลารัวเลย ช่างกุ้งก็เป็นลูกศิษย์ช่างใหญ่ล่าสุดนะ ตอนนี้ก็ตัดผมอยู่มหาชัย เห็นความทุยไปเลย ความทุยผมให้เลยนะ บางแคไปเลยนะ ทีนี้มาดู ที่มันหนา back scissor ออก stroke cut ออกนะ ดูข้างหน้า ข้างหน้าหนาแล้วอะไร ขีดนิดนึงด้วย half scissor นะ ยกขึ้นมา stroke cut ไปเลย โซคัส ตั้งใจตัดแบบไม่ต้องเซ็ตนะ
ง่ายไม่เซ็ตไม่เข้าร้านเลย
ไม่เซ็ตไม่เข้าร้าน
ค่ะ ซอยก็ซอยทีเดียวดัดก็คือดัดไปเลยทีเดียวจ้ะ
ครับ ทรงนี้เอาไปดัดได้เลยนะ ดัดก็ดัดได้เลยเข้าทรงไวมาก
อ๋อ
ดูความยาว
อ๋อ
ดูรากไทรพอดีไหม
อ๋อความยาวได้ค่ะได้ได้
ตัดได้นะ
จ้ะ
ความทุยได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้ทุกอย่างเลย
ได้สวยแล้ว <laughs> จะได้
สวยแล้ว ข้างบนไม่ยาวไปนะพอดีนะข้างบน
ไม่ยาวไปค่ะ
จะหาเรื่องตัดอีกหน่อยเขาก็รู้ตัวกันนะ
อย่าตัดสั้นมากนะ
กลัวเหรอ
กลัว
กลัวทำไม
หน้ามันจะเด๋อ
ได้เลย ผมทำสีเคมีดัดยืดเหมาะมาก อาหารผมนะสั่งซื้อกับช่างอู้ได้390 บาทไม่รวมส่งนะ รวมส่ง60 บาทใช่ไหมเป็น300อะไร400 450 บาทนะ
ที่บ้านเราซื้อมาแล้วทิ้งบางเต็มเลยมันใส่แล้วมันเหนียว
อันนี้ไม่เหนียวนี่ลื่น
เหรอ
ใช่ อันนั้นมันกาวแล้ว
ใส่แล้วมันรู้สึกมัน
มันเนืดๆใช่ไหม
เหมือนจะจับให้ผมเราอยู่กับที่อ่ะ
ครับ ผมจะปีข้างนี้นะ
เสย
ไอ้ส่วนที่เสยเสยก็เสยไป ตรวจสอบ เส้นผมที่มันอยู่อะไร หน้าหูหลังหูถ้ามันไม่หมดแล้วก็ค่อยๆเล็มออกนะ ค่อยๆเล็มออกตกแต่งออก สไลด์ฟรีแฮนด์ ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 นะ ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทม รับสอนตัดผมนะครับตัวต่อตัวด้วย ลูกค้าอยากจะตัดผมก็จองคิวเข้ามา โทรศัพท์จองคิวด้วยตัวเองนะ เบอร์ call center 0819856234 และ 0625483999 นะ ช่างใหญ่สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะครับดูเอาเลยตามสบาย จะมาตัดก็ 1,000 บาทต่อหนึ่งทรงนะ ไม่ได้ตัดฟรีนะ สอนฟรีเฉยๆก็เหนื่อยแล้วเนี่ย พูดทั้งวัน ผมมีอยู่นิดเดียวแต่พูดทั้งวันเลย
อืม
มีแต่ผมยากๆมันไม่ง่ายนะยากๆนั่นเลยอยากโศก คำนวณจุดตก รายละเอียดมันจะเยอะกว่าผมปกติ แต่ก็จะย่อท้อนะ กว่าจะตัดได้ก็ใช้เวลาหลายปีนะไอ้ทรงพวกเนี้ยกว่าจะเข้าใจนะ อยู่ลงมาเลยตรวจสอบ อยู่ลงมาเนี่ยหนาใช่ไหมเนี่ยหนาขีดอ่ะ โศกครับลำไม่หูมันทึบ มองให้มันออกเป็นช่างอ่ะ อย่าให้มันเป็นก้อน นะ ค่อยๆเรียงๆตัดนะ ตุ้มหูนี่ตัดออกมาเลยครับตุ้มหูออกมาไหม
<laughs> เอาไว้ก่อนนะ
เอาไว้ก่อนเหรอ
เอาไว้ก่อน
ติดตามช่างใหญ่มานานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
ไม่มีอะไรทำเหรอ
ก็ไม่รู้จะทำไม่ได้ทำอะไรบางทีก็เย็บผ้าตัวเองใส่บ้าง
เป็นช่างตัดผมหรือเปล่า
เป็นช่างตัดเสื้อค่ะ
อ๋อเป็นช่างตัดเสื้อใช่ไหม
เมื่อก่อนเคยเรียนแล้วถอยไม่เอา
เพราะอะไร
เพราะว่าตอนนั้นมันมีม้วนก้นหอยอ่ะม้วนหูม้วนยากมาก
เหรอ เหรอ ไม่อดทนนะสิ
ไม่อดทนก็เลย
ความอดทนน้อย
มาทำเสื้อผ้ารู้สึกมันจะ
มันดูจะเข้ากับตัวเองใช่ไหม
ใช่
ทีแรกช่างอยากจะเป็นดีไซเนอร์นะ แต่แม่ห้ามไว้ก่อน
เหรอ ไม่เอา
แม่เขาห้ามไว้แต่พ่อบอกให้เป็นช่างตัดผมดีกว่าเขาบอกจะโด่งดังเขาบอก
เอาเหรอเพราะ มันได้เงินอ๋อ
มันก็ได้เงินทั้งคู่นั่นแหละ
ไม่มันได้เงินเร็วกว่าไหม ตั้งเชื่อมเย็บได้กว่าจะได้เงินช้า
โอ้ย พูดถึงไปศึกษาแล้ว ยากกว่าตัดผมอีก
ฮะยาก
ยากกว่า
ยากค่ะ
ยากเป็น10 เท่าเลยต้องไปเล็ง
ยาก
เข็มเล็งได้อีก
โอ้เมื่อก่อนนี้นะเรียนผมแล้วก็มาเรียนเสื้อแล้วก็โอ้ยหลายอย่าง
แล้วก็ เดี๋ยวก็คนอ้วนคนผอมมันต้องขยับนู่นนี่นั่นอีก
ใช่ใช่กินยากกว่าค่ะ
กินยากกว่า
ยากกว่าเยอะเลย
กินมาม่าเนี่ยง่ายดี
<laughs>
นะ
อืม
เอาหลังจากเราไดเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นรากไซไหมเห็นความทุยไหมเนี่ย
อืม อ่า อ่าอ่าใช่ค่ะ
พอดีนะ สบายใจไหม
สบายใจ <laughs> ถูกใจก็สบายใจแล้วนะ
<laughs> ใจก็สบายใจนะกินอิ่มนอนหลับ
อ่า กินอิ่มนอนหลับปกติก็กินอิ่มนอนหลับนี่ก็หลับสบายกว่าเดิม
ครับ
อ่า
ก็ผมใส่
เบาหัว
แว็กใส่สเปรย์ได้นะ
นะ
ใส่นิดนึงนะจัดทรงหน่อย
อ่าได้ค่ะ
ให้พี่น้องประชาชนเขาได้เห็นหน่อยว่า เรามาเปลี่ยนทรงผมกันเปลี่ยนลุค
ได้ค่ะ อ่า ใช่
นะก็ เอาแว็กใส่ไปที่โคนผมก่อน ให้โคนผมมันต้องตั้งให้มันอยู่ก่อน แล้วเราจะโกยไปไหนแล้วก็โกยไง แล้วก็โกยมาหลังบ้านก่อนนะ โกยมาก่อนโกยมา
ตอนนี้ดำแทบจะไม่มีแล้วนะน้อยลงแล้ว
ครับ จะมีแต่ขาวกับแดงอะเยอะ
ตอนนี้จะเอาขาวแล้วจะปล่อยไง
ตรงนี้
ครับ
เราก็ดึงกลับมาเนี่ยที่เราไดไว้เนี่ยดึงกลับมาเอามาปกปกพังๆกับอะไร จุดขมับไปทั้งซ้ายและขวานะดึงลงไปเนี่ย ไม่ใช่ว่าดึงไปทั้งหมดแล้วหัวจะอะไร หน้าหลิมหน้าอะไรหน้า เป็นหลุมเป็นลึกเลยพวกเนี้ย ลูกค้าเสยใช่ไหมแล้วก็ดึงดึงขึ้นมาเนี่ยใช้แว็กที่ติดในนิ้วมือดึงดึงขึ้นมา แล้วก็ไล่ช่อมันเนี่ย ไอ้ช่อหน้าก็ดึงลงไปข้างหน้าเลยนะ ไอ้ช่อที่มันหนาๆก็ดึงตวัด ให้ปลายผมมันสะบัดมาข้างหลัง เนี่ย ดูตรงนี้เห็นไหมเนี่ยที่มันแยกๆก็จับมันมา จับปลายมันลงไปด้วย นี่ข้างหน้าขมับซ้ายเนี่ยดึงลงไป พางนะครับ ผมนะผมคนแก่สว
<laughs>
มันต้องฝึกวิทยายุทธกันหน่อย นะฉีดสเปรย์นิดนึงหลับตาลูกค้า ยกขึ้นมา ส่งทวิกกี้ ภาษาอังกฤษเรียกว่า short basic cut นะ ช่างใหญ่ก็สอนแบบง่ายๆไปเลย เอาง่ายๆสบายๆไม่ต้องขั้นตอน
แต่แปลกนะพอยาวแล้วมันจะคันหัวนะ
ไม่ต้องมีวิธีรีตองเยอะ
พอซอยแล้วไม่ค่อย
ไม่ค่อยใดไม่ค่อยเซ็ตใช่ไหม
ไม่เคยทำเลยอ่ะ
หรือวันนี้พิเศษหน่อยใส่ไข่หน่อย
ค่ะ <laughs>
เอาเป็นว่าช่างใหญ่จะทำให้
อ่ะ
งามเข้าทรงง่ายนะ
9 ล้านทีเดียวเลย
อยู่ไปเลย3 เดือน บางคนอยู่3 ปีก็มี
อ๋อเดี๋ยวดูก่อนถ้ายังไงก็เดี๋ยวก็มากัน
มากับพี่ผู้หญิงเขานั่นแหละ
<laughs> โทษนะ เดี๋ยวก็มากัน
วันนี้ขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะ
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ลาไปก่อนขอบคุณครับ มีความสุขสบายใจ
อ่า
ในการรับชมวิดีโอช่างใหญ่นะ
<laughs> จ้า
ดูทุกวันสอนทุกวันเลยนะ
ดูว่างก็ดูไม่ค่อยได้ทำอะไร
ครับ เดี๋ยวนั่งก่อนเดี๋ยวนั่งถ่ายรูปก่อนครับ
นะ
นั่งถ่ายรูปก่อน
อืม